ไอโอมตกรอบแล้วอย่างงี้
มันตีแล้ว
เซ็งว่ะเจอจิบบี้ด้วยเหี้ย
จานผม
กูตกรอบด้วย
ขอไปเจอเจ้าอ้วนได้ไหม
ตกรอบแน่ไอ้เหี้ยเตียน
กูตกรอบไปแล้วใช่ไหม
ไอ้เบนซ์มึงยอมแพ้กูได้ป่ะ
มึงที่สามเหรอวะ
มนตรีสละสิทธิ์แล้วเว้ย
กู70เคป่ะ
เฮ้ยมันต้องมีสิ่งที่สามเนี่ยเหรอไอ้กู
แล้วมึงขึ้นไปคนเดียวมึงได้ร้อยไม่เอาไอ้เบน
อะไรนะ
มึงจะสละทำไมมึงเอาคนเดียวเลย
กูทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะกูใช้เพื่อนกูอ่ะ
เฮ้ยงั้นกูขอ20%นะ
เฮ้ยไม่ของมึงยังไม่ให้กูเลยเนี่ยมึงเหลือชั่วโมง
แต่ว่ากูอยากเห็นดอกไม้
สู้กัน
นี่เราได้ฟรีเลยใช่ปะ10 ทองใช่ไหมเนี่ยใช่ปะ
เออตากูแล้วเหรอ
อามึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอทำใจก่อนตีขอให้บ้านมึงไฟไหม้
อะไรมาส่งสวยอะไร
อยู่อะหลานอยู่ในห้อง
เอ้าก็ที่เราตกลงกันไว้ว่าต่ออีก1 สัปดาห์
1 สัปดาห์
ของกูฮะไอ้สัตว์
บ้าแล้ว
ไหนมีอะไรบ้างดูดิพอใจไหม
มึงให้เสบียงตำรวจมึงให้แค่นี้เหรอวะไอ้เจ๊กูจับแล้ว
โอ้ยนี้ส่งเลยดีกว่าเบนซ์
ส่งกูส่งเข้า
เห็นราคาแล้วไม่ประทับใจเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยแดง
กูไม่มีตังค์
เอามันเอามัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันตี
อ้วนไอ้สัตว์ตีผอมเลยเออ
มามืดด้วยเดี๋ยวจิบบี้โดนมันตีตก
ตีเก่งนะเว้ยบอกให้เก่งเตะตกเขาเนี่ยสัตว์เตะจังเลยเหี้ยเป็นโรคเหี้ยเตะอยู่นั่นแหละตกทุกวันเลยสัตว์
เจ้าอ้วนคนเดิมกลับมาแล้วว่ะ
หมดแล้วจะอ้วนหมดแล้วตัดสตามิน่าอุ้ย
รถเป็นกูไม่เบรกแล้วต้องต่อให้เขาแล้ว
อ้วนทำไมกลับมาแต่งตัวเหมือนเดิม
คุยกับมันหน่อยดิมันไม่คุยด้วยเลยว่ะมันดี
เออเฮ้ย
เล่นอยู่
เฮ้ย
คิวพีบอยแม่งมีกี่ดาวบอกไอ้นี่แต่บ่อยที่สุด
ที่แบบเสกแต่เจอ
เอามนตรีเฮ้ย
แต่ตัวทองแม่งเคาน์เตอร์ไม่ได้ก็จบเคาน์เตอร์ได้ก็ดวงโชคดีไป
เอามันมนตรีเออ
ลืมไปเลยว่ามันเป็นเว
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ย
ดีกว่ากูเก็บไว้เพื่อน ดึงมามี skill ต่อจะได้ เฮ้ย
ยังไงอ่ะไง เฮ้ยเยี่ยมเบ่งด้วย
ชาร์จไม่ได้เหมือนข้างนอกแล้วนนท์
ไม่สองสี่ตัว
เดินเข้าชมก่อนไม่กดดัน
อุ้ยระวังช้าดิ อ้าวเดี๋ยวเขาน้ำแตก
ตายไม่ตาย
เดี๋ยวนะ
แบง
ว่า
อยากได้ตังค์
ทำไม
เฮ้ย
เรื่องเจ้า
แม็กว่าไอ้สัตว์
เฮ้ยเจ้าอ้วนเอาเรื่องว่ะ อย่าให้เสียดีกีแชมป์ดิ
เฮ้ยเหี้ย แม่งคนละเรื่องกันเลยนะข้างในข้างนอก
โขงโลกไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ม้าไฟไม่ใช่ม้าที่มันฟุกนี่หว่า
มันไม่ฟุกหรอกแม่งเขาเรียกโดนดาบเดียว
ไม่
ดาบเดียวหายสัตว์เอ้ย
เอาหมดเขาพีแล้วหมด หมด
ไอ้ไหน
อยู่ไฟ
เออไม่ลุกอ่ะ
ไอ้บอส
มีประเด็น
5,000
ไม่ไม่พิมพ์
นี่บอกเดี๋ยวมึงเจอทีนึงดีเลยอยู่
ไอ้เหี้ยไหนมูกากเหรอ ทำเก่ง ที่มันมาท้าพี่บอยตอนนั้น
กาก
กาก
สัตว์ตกหมดแล้วแคสอ่ะ
เหรอ
จำก็ดูที่
มีคนไหนเก่งเลยมีเนี่ย
ดูที่รูปเลย รถตุ๊กๆอ่ะในไอเนี่ย
เรียก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโคตรเสียดาย
อวต้า
เมื่อก่อนมันจะมีดาบฟ้าคนหนึ่งอะเก่ง
เห็นว่าบอล
ชื่อเจ๋
ไหนกูวะ
ชมพูเก็บหมดเลยคนเดียว
าฉานเจ้าฉานไปอะ
เอาเรื่องเจ้าอ้วน
แกโดนแบกไอ้เหี้ย
แต่อ้วนโดนแล้วอ่ะ
เห็นป่ะจัง คลิกไปที่รูปไอ้นี่ดิ ของคนที่ชื่อรถตุ๊กๆอ่ะ
ปีกาซัสไม่มาเหรอวะ
เห็นป่ะ
ที่ไหนวะ
เนี่ยในทีเอสอ่ะ เพื่อนต่างแคนอ่ะ
อ่า
เออเห็นป่ะน่ะเก็บแคสคนเดียวอะ3 คน ผมก็เลยถามว่ามันเก่งหรือเปล่า
เยสเดอร์
ต้องเบ่งว่ะ
โอ้ยออกไปมนตรีเออ
เอ้ยเอ้ยเยโดเอ้ย
เว้ยเอ้ย ออกมาจากวงจร เอาดิเอาดิ
อะไรวะ โอ้จบเลย
ได้ตอนนี้เสมอไปก่อน อาน่ามี5โกด
เก็บให้เต็มเก็บให้เต็ม
หน้ามีห้าขวดแล้วไอ้เหี้ย
เสียดาย easy ว่ะ
ไอ้เหี้ยมีอยู่ตาหนึ่งไงที่เลือดเหลือคนละติดอ่ะ
เออ
เห็นแล้วที่เราแม่งปลาอะไรมาแล้วก็ยิงหลบไปก่อนอ่ะ เหี้ยแม่งโคตรลุ้นเลยแบบ
ลุ้น
เออรอแม่งคือกดอีรัวๆยิงที่ยิงดอกเดียวรัวๆเลยกดปุ๊บแม่งออกไป ไม่งั้นถ้าโดนปุ๊บผมตายแน่
มนตรีเสียแล้วเสียตีฟรี
หายแล้วมนตรีกู
ไอ้ สองก็น่าจะหมด
จัดการกู
มีสี่โกด ชัวร์
เสร็จ
มาหมดแล้วมึง
เสร็จ
เวรกรรม
ชาร์จแล้วจังหวะนี้
ระเบิดแน่
อย่างเว้ย เอาดิเหี้ย
โอ้
สองโกดอีกสองโกด
เฮ้ย คุยจนเจ้าอ้วนคุยหน่อยวะ
มีสองโกดมีสองโกดชัวร์
อ่า
จบเลย
กดมันกดนานแล้วแหละ
ถุยถุยทีถุย
ถุยถุย
ต่อไปใครวะ
ต่อไปใครวะ
อยู่ก็ต้องข้ามไปแล้วล่ะ
เพกาซัสอะ
เฮ้ยไอสัตว์มือเย็นเลยยัดแแน่เล่นกู
ลองโฟกไปก่อนดิ
เวลาที่แม่งตัวแดง
ไม่เห็นคู่กูเหรอจินโย กูทันปะวะ
อะไรวะ
ทันดิ
ใคร
คู่จีบีอ่ะโคตรมัน
กูเนี่ย
คู่จีบีโคตรมัน
ว่าได้ดูคู่กูไหม
ดูคู่กูไหมเหรอ
เออ
เออดูโหดเล่นดีขึ้นนี่หว่า
ใช่เหรอมึงได้ดูด้วยเหรอ
ดูกูดูตั้งแต่ต้นไหนสัตว์กูดูมาเล่นเกมเศรษฐีไป
เสียดายชิบหายเลยอ่ะ
เออเฮียนำก่อน
เกือบล้มเกือบล้มตัวเต็ง
เออ
นี่ตัวเต็งในใจกูคนเดียวเท่านั้น KYC KYC เฮ้ยอย่ารัดคอให้มึงหายใจไม่ออก
เตรียม
เรียบร้อยดิ เฮ้ยโอ้โห
หมดหมดแล้ว
มันไม่ทำเป็นแต่งตัวเท่เลยตัวแก้ผ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย เก็บไม้ตายเลยว่ะ
เหี้ย
ไร้กา
มันกลายเป็นไม้ถูพื้นเหรอจีบี
เตะ
กลายเป็นไม้ถูพื้น
บอยมันแรงกว่า
น้ำไม่เหี้ยบอยเนี่ย
มันมีคนเชียร์ที่ได้เงินมา
ค่าอะไรค่าพิธวา
ถ้าไม่มีแบทบาทอยู่บนหัวไม่ได้ตังค์ครับ
เฮ้ย
เอ้ย
ขอโทษนะครับ
ทำไมต้องพูดอะไรแบบ บาดใจวะ
นั่นดิ
คน
แต่กูภูมิใจแล้วตอนนี้กูล้มบังตี้อ่ะเหี้ย
เหี้ย
ขโมยมันมาอีก2 เกม แล้วมึงก็จะได้เล่นกับกูแล้ว อย่าให้มันมาเจอกู
แป๊บ
ไอ้เหี้ย
ไอ้จะอ้วนผ่านเร็วกันอ้วน
เหี้ย เหนื่อยจังวะ
มีใครรู้บ้างว่า เวลาเราส่งดอกไม้ที่มันได้ชุดอะมันต้องส่งทีละกี่ดอก
ไม่ต้องส่ง ได้ชุดอ่ะ
มันต้องส่งทีละ999เลยเหรอ
มันต้อง มันต้องซื้อ มันต้องมี999ดอกในตัวแล้วก็ไปแลกกล่อง
อ้าว
PVP แต่งงาน
ถ้าเกิดเราส่งไปแล้วก็ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ ไม่ใช่ถ้าจะคือส่งมันแยกกันไงมันก็จะแยกได้ฉายาแต่ว่าถ้าจะเอากล่องก็คือแค่เก็บให้ได้999แล้วก็เอาไปแลกกล่อง
แบบส่งทีเดียวอะเหรอ
ไม่ได้ส่งทีเดียวมันคือเอาดอกกุหลาบไม่ต้องส่งอ่ะคือเอาดอกกุหลาบไปแลกกล่องอ่ะ ไม่ต้องกดส่งให้กันอ่ะ เข้าใจยัง
อืมเข้าใจแล้วขอบคุณค่ะ
เอาหน่อยเว้ยเตียนฟาด
เฮ้ยเบนซ์เบนซิ่งมึงอย่าเลย
เอาว่ะ
เป็นเลนซิ่งเลยวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หยุดได้นะเคาน์เตอร์
บีบอยตัวแรงกว่าไว้
นั่นแหละเบนซิ่ง
โอ้ไม่มีใครกดลิงก์ให้ดูเลยโถเอ้ย
กลับไม่บอก
เดี๋ยวมาเอารางวัลไป ไอซ์10 กิโล
มีใครเหมา เครื่องเขียนกับตลาดไหม
เฮ้ยโคหมดอ่ะโห
ไม่มีใครเหมา
อะไรหมด
If you like us, calling all riders, roll up beside us, no place to hide us. All freedom fighters, let's unite us, switch on your nitrous and let's go. Destination for navigation, man up your stations, feel the sensation. Surround invasion with communication, move quick, we might avoid contamination. Down, it comes the sound, everyone tap your feet to this phenomenon now.
แทงไหมแทงไหม
Let's make it land and show 'em all how you move to this
อืม
น่าจะแทงแล้ว
phenomenon. Whoa,
จะบ้าไงมันจะต้องอ๋อยังไงมันก็ใช้กดอยู่ดี
ไม่น่าเทรดเลย
ไม่
เฮ้ยเอาสิ
น่ากด
มัน ก็ต้องหอมกัน
สอง
You move to this phenomenon.
ยังมาลองกันไม่จบอีกเหรอวะ
ไหนมา
บอยเป็นไงเอาเรื่องวะ
เรื่องอะไรไม่เห็นเจอแม่งเลย
Don't let these spiders crawl up beside us. They want to bite us, inject the virus. Raise up your lighters, raise to the righteous. Need you to guide us. Get prepared to go if you like us. Calling all riders, roll up beside us. No place to hide us. Our freedom fighters, let's unite us. Switch on your nitrous and let's go down. Here comes the sound. Everyone pound your feet to this phenomenon now. Let's make it loud and let's show 'em all how you move to this phenomenon. Roll open your soul, maybe lose control inside of this phenomenon. Just let yourself go and let everyone know you move to this phenomenon. Can't take it anymore, shake it till you move the floor.
ไม่เกี่ยวด่ามันเลย นะพวกเหี้ยเนี่ย
What are we waiting for? Let's
เดี๋ยวแม่งจัดมัน
go. Tired of being ordinary, don't care if there's people staring.
ก็เด้งต่อ
Rely on your strength to carry me on. I'm not invisible like you.
เฮ้ย
Next time things get a little messed up, I'll
ชนะมารับ ไป หายเจ็บแล้ว
อืม
shine, but I'll never be seen through.
ใน ประมาณนี่หว่า
กวินยังไม่นอนเหรอกวินนอน
I'm fine, just trying to wake the rest up. Down, here comes the sound. Everyone pound your feet to this phenomenon now.
เดี๋ยวรางวัล คนละครึ่ง แล้วกันโค้ดกับ
Let's make it loud and let's show 'em
เรีย
เอาว่ะ
all how you move
คนตายแน่นอน
เสร็จ เหรอ
to this phenomenon.
เรียบร้อย
Roll
อ้าว
โอ้ ย
open your soul, maybe lose control inside of this
100 500
โอ้โห
phenomenon.
เอ้ย
Just let yourself go and let everyone know you move to this phenomenon.
สองว่ะ ต่อ
ใครชนะเนี่ย
You move to this phenomenon.
เจ้าอ้วนเร็วเจ้าอ้วน
ไม่ต้องถามว่าชนะไอ้สัตว์
แล้วแต่ นี่คือใครชนะ
You move to this phenomenon.
เจ้าอ้วน เร็วตบเจ้าอ้วนเร็ว
คนหาอะไรแม่ง